นี้นะคะจะมาสัมภาษณ์นะคะเคสที่ป่วยนะคะ ก็เป็นมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เดี๋ยวมารู้จักกับพี่เขาดีกว่าเนาะพี่ชื่ออะไรนะคะ
ธนพลคำโพครับ
พี่ธนพลเนาะก็ก่อนหน้านี้พี่ธนพลมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
คือจะบวมแดงเริ่มแรกนะ
บวมแดงที่ตรงไหนบ้างเอ่ย
ตรง หัวหัวแม่เท้า
ใช่ไหม
ก็จะมามาที่เข่าก่อนครับ
มาที่เข่าก่อนค่ะ แล้วเป็นยังไงหลังจากนั้น
แล้วก็มามาที่ศอก
มาที่ศอกอ๋อไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาเลยนะคะ
ที่ ก็ ใช่ ตามข้อ
อ่า ทีนี้คือแล้วไปตรวจเป็นยังไงบ้างคะ คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
คุณหมอบอกว่าเป็นเป็นเกาต์ครับ
ก็ควบคุมอาหารแล้วทีนี้มันก็ยังไม่หายก็คือ ตอนหลังก็คืออันนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงเนาะมือพี่เขาก็จะมีพวกปุ่มอะไรเงี้ยค่ะ ขึ้นตามนิ้วมือศอกเนาะก็ ก่อนหน้านี้คือจะบวมตึงแบบขยับข้อแทบไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมแล้วก็คือที่เขาทำงานขับรถมันก็จะเป็นอุปสรรคกับการทำงานอยู่เนาะก็คือเดี๋ยววางมือเนาะทีนี้ก็คือทานดูแลตัวเองต่อเนื่องมาแล้วไม่หายก็พยายามหา เนาะสารอาหารสมุนไพรก็ทานมาหลายตัวเนาะ
ครับ
อ่าเราไม่พูดยี่ห้อแล้วกันเนาะกินมาเยอะนะคะ
ครับ
ก็ทานมาก็ยังไม่ดีขึ้น
ครับ
ใช่ไหมคะเป็นไงนอนนอนหลับพักผ่อนได้ไหมคะเวลาเราปวด
ก็นอนได้ทีละครึ่งชั่วโมง
อืมได้ทีละครึ่งชั่วโมงก็ตื่น
แล้วก็ตื่นเพราะมันปวดนะครับ
อืมก็หลับพักผ่อนไม่ได้ด้วยเนาะงานเราก็เหนื่อยนะต้องมาปวดทนปวดนอนหลับไม่ได้อีกทีนี้เห็นบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นดีขึ้นแบบไหนคะ
ดีขึ้นคือจากเมื่อก่อนเคยเหนื่อยเคยหอบทำงาน
อืม
แล้วทำงานไม่ค่อยได้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทำงานก็ไม่ค่อยเหนื่อย
อืม
อาการปวดก็หายไป หลังจากมาทานตัวอาหารเสริมของดีเน็ตเวิร์ก
อืม ช่วงแรกเนี่ยเริ่มต้นเลยคือมาทานสินค้าของ ดี Network เนาะโปรแคนใช้เวลาประมาณกี่วันคะที่รู้สึกว่าอาการปวดมันเริ่มลดลง
ประมาณอาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่าๆก็เริ่มลดลงเนาะเริ่มนอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้นด้วยไหมคะ
ครับ
โอเคแล้วตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะประทับใจยังไงบ้างกับอาการของเราที่มัน
ประทับใจคือจากที่ไม่มีเรี่ยวแรงแล้วก็ตอนนี้ก็ ขับรถ แล้วก็ส่งของขึ้นของลงของเองได้ครับ
อืมจากเมื่อก่อนนี่คือ
เมื่อก่อนต้องมีคนช่วย
อืมเมื่อก่อนทำไม่ได้เราก็ทำงานได้เยอะขึ้นด้วยเนาะสุขภาพก็ดีขึ้นนอนหลับพักผ่อนได้ดีขึ้น
ครับ อาการปวดก็หาย